สิบ ขวบคว้าแชมป์โลก ยินดีลูกชายเปิ้ลนคร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนเป็นพ่อและแม่เลยทีเดียวสำหรับน้องออก้า ลูกชายของนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีเปิ้ลนครและจูนกัสมาที่ล่าสุดได้ลงแข่ง ดับเบิลยู พี จี วัน Jet Ski World Series สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองเลคฮาวาซูซิตี้ รัฐแอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเป็นนักเจ็ตสกีทีมชาติไทยที่อายุน้อยที่สุดเพียง สิบ ขวบ และสามารถทำสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์โลกมาครอง ต่อมาเปิ้ลนครก็ได้เผยภาพประทับใจ วินาทีที่น้องออก้าสามารถคว้าแชมป์โลกมาได้ พร้อมเขียนข้อความอธิบายความรู้สึกของคนเป็นพ่อไว้ว่า ออก้าได้แชมป์โลกแล้ว ขอบคุณที่ทำให้ฝันของพ่อเป็นจริง จากการที่ลูกทุ่มเท ลูกรัก ลูกตั้งใจ ลูกซ้อมหนักมาก มากที่สุด เสียน้ำตานับครั้งไม่ถ้วนเพื่อแลกมากับประสบการณ์มากมายเกินเด็กวัยสิบขวบที่ต้องเจอ วันนี้ถือเป็นวันที่วิเศษที่สุดตั้งแต่พ่อเกิดมา วันที่พ่อแม่ทุกคนดีใจ แต่เฉกเช่นกันนะช่วงเวลาเดียวกันนี้กลับมีพ่อแม่ของเด็กน้อยหลายคนต้องเสียใจ ขอมอบรางวัลแชมป์โลกนี้ให้เด็กน้อยทั้งหลายที่ต้องจากไปจากเหตุการณ์อันโหดร้าย ขอร่วมไว้อาลัย สนับสนุนเยาวชนไทย ซึ่งทางด้านของจูนกัสมาก็ได้เขียนข้อความไว้ว่าในที่สุดออก้าก็ทำได้แล้ว มอบรางวัลนี้ให้พี่ๆชาวไทย กับการเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่อายุน้อยที่สุด ออก้าแข่งรุ่นจูเนียร์สกี สิบถึงสิบสอง สโตรก ได้ที่หนึ่งของโลกและอายุน้อยที่สุดของโลก และเขาก็ยกให้ออก้าเป็น Perfect Game รุ่นที่อายุน้อยที่สุดเพราะไม่ง่ายเลยที่จะเข้าที่หนึ่งได้ทั้งสาม moto และรุ่นจูเนียร์สกี สิบถึงสิบสอง stroke Glide ได้ที่แปดของโลก และรุ่นที่เกินคาดหมายรุ่น Pro Sport Slalom เด็กที่อายุน้อยที่สุดไปแข่งกับพี่ๆรุ่นโปรออก้าคว้าที่สองมาได้ ออก้าเอ๋ยขอบคุณนะลูกขอบคุณความฝึกซ้อมความอดทนที่ไม่เคยบ่นเลย มีวินัยตามตารางที่ป๊าวางไว้ออก้าทำได้ประสบการณ์ดีๆครั้งนี้ด้วยตัวเองจำมันไว้นะลูกและพัฒนาตัวเองต่อๆไปเป็นนักกีฬาที่ดีทั้งกายและใจนะลูก และที่ขาดไม่ได้เลยออก้าจะชนะครั้งนี้ไม่ได้ ถ้าไม่มีทีมงานที่ดีช่างอองพ่อเพิ่ม ที่คอยทำเรือให้ออก้าแข่ง แม่ตูนคอยจัดการทุกอย่าง แม่หนึ่งคอยทำอาหารให้ออก้ากินทุกมื้อ พวกเรามีแรงได้เพราะกาแฟพี่โตชงสดให้กินทุกเช้า พี่อาร์มและพี่นพที่คอยปล่อยเรือให้ออก้าได้ออกเป็นที่หนึ่งตลอด ประสบการณ์ครั้งนี้ทุกคนน่ารักและใจดีกับออก้าที่สุด และพันธมิตรทุกคนที่น่ารักกับออก้า พี่ๆทีมชาติไทยที่คอยพาออก้าวิ่งออกกำลังกายทุกเช้า พี่ๆช่างเรือทีมอื่นๆที่คอยสอนออก้าและคอยดูแลออก้าตลอดการอยู่ที่สนามแข่ง พูดชื่อยังไงก็ไม่หมด ซึ้งใจเหลือเกินทีมไทยแลนด์ เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่เมืองไทยนะคะ คนไทยอยู่ที่ไหนก็น่ารักเสมอ และพลังเสียงเชียร์กำลังใจอย่างล้นหลามที่ส่งมาให้น้องออก้า ทุกๆช่องทาง สุดๆไปเลย แก๊งลายลับติ๊งหน่องของซีอขอบคุณนะคะ ที่อดตาหลับไม่ได้หลับไม่ได้นอนกัน ซึ้งใจจริงๆ อยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ